วันนี้นะคะเราสามคนนะคะจะมาทายเพลงเกาหลียุค เก้าสิบ กันนะคะเอาทำไมกูไม่คุ้นล่ะ
เพลงแรกไม่ได้แล้วอ่ะ
เสียหน้าไม่
อ่ะให้ให้ให้ keyword มาแล้ว keyword มาแล้ว พี่มองหยุด ยังไม่ได้ดูท่าเลย เอาใหม่ขออีกรอบค่ะ
Girls' Generation make you feel the heat
มาดีโนเซ
Come on สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาเป็น girl group
ที่วงอะไร
นี่เป็น trainee ยังไม่มีชุด
อ๋อเป็น trainee อันนี้
อ๋อ นี่อะค่ะเป็น Twice
ของพี่เป็นเฮลยอนนะคะ
เป็นเฮยอน
เน
นะคะ
เอส เอ็น เอสดี
่
Girls' Generation นะคะ
อ่ะคือพวกเราสามคนเนี่ยชอบเกาหลีมากๆ ชอบวงแบบนัก ร้องเกาหลี
girl group เกาหลี
girl group เกาหลี
แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนเกาหลีไปยุคไหนคะ
ยุค เก้าสิบ gen นั้นน่ะ
gen นั้นเป็น gen ของเราเออ
gen นั้นน่ะทุกวงอ่ะ
ไม่ใช่ว่ายุคนี้ไม่ชอบแต่ตอนนี้ก็ยุ่งมากก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้มาแบบ
เออ
อัปเดตเนอะ
อัปเดตว่ามีวงไหนบ้างใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันเนาะ
ใช่ วันนี้นะคะเราสามคนนะคะจะมาทายเพลงเกาหลียุค เก้าสิบ กันนะคะว่าพวกเราจะยังจำกันได้อยู่หรือเปล่านะคะ
แน่นอนว่าจำได้ชัวร์นะกติกา
เดี๋ยวทีมงานคุณภาพของเรานะคะ เขาจะเปิดแค่เฉพาะ intro สั้นๆ แล้วก็ให้เราตอบว่าเป็นเพลงอะไร
เออ
วงอะไร ใครเป็นคนร้องอะไรอย่างนี้นะ
แต่ต้องแย่งกันกดกิ่งกดกิ่งก่อนได้ตอบก่อนงี้
เออ
อ๋อเนยแจมพิกเล็ทแข่งกันสามคนเหรอ
ใช่แข่งกันสามคน
เอาเราสามเราเราแข่งกันเราแข่งกัน
ใช่เราแข่งกันอ่ะมาเพลงแรก
เอามือลงก่อนดีวะ
เอา
พวกเราเชียร์
วงผู้ชายแน่เลยเพลงอย่างเงี้ยกูว่าไม่ใช่วงเกาหลีผู้หญิง
เอาทำไมกูไม่คุ้นล่ะ
เพลงแรกไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย เสียหน้าเลยอะ
เดี๋ยวแล้วก่อนขอขอขอ
เสียหน้า
เสียหน้าไม่ ไม่รู้ ตอบมั่วๆ
อะไร
เอฟ ที Island
โอ้ยดูไม่เหมือนนะใช่เหรอ
ไม่หรอเอฟที เอไม่น่าทำเพลงนี้ป่ะ
บอกก่อนว่าไม่ใช่วงผู้ชาย
ผู้หญิงเหรอ
หนูว่านะ G-Friend
อันนี้ถูกตอบแล้วปะ
อันนี้อันนี้ซ้อมรอบนี้ไม่ต้องถ่าย
ถือ โอ้ย เริ่มต้นเพลงแรกก็คือเสียหน้าแล้ว
เราต้องข้ามใช่ไหมอย่างเงี้ย
แสดงว่าเพลงนี้ไม่มีคนได้คะแนนเฉลยก็คือ
อ่ะฮะเฉลย
After School
거울도 너를 보지 못하게 하얀 것들로 네 온몸을 다 감싸버릴 거야.
เพลงที่สอง
เฮ้ย อันนี้คุ้น
โอ้เรารู้แล้ว
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยพิกเล็ตมันชิงกดก่อนแล้วมันยังไม่รู้อย่างงี้ฟาวป้าต้องให้แจมตอบแล้วแหละถ้าพิกเล็ตไม่ได้ตอบอ่ะ
ทู พี เอ็ม
ชื่อเพลง
Again and again and again
เอ้า แย่งกูเฉย
อ้าวไม่ใช่หรอ
ไอ้นี่ Heartbeat
ไม่ Heartbeat
มันเป็นอย่างงี้
짓밟고 떠난 심장 아직도 뛰고 있어.
โอ้ยยังอีก
너를 향해.
วงนี้ใครได้คะแนนไหมวะ
ได้คะแนนไปครับ
หนูไง
ได้หนึ่งคะแนน
มามามา
มา
มันเป็น girl group girl group ผู้หญิงผู้หญิง
รู้แล้วอย่าใบ้ดิ อาคาดาบาบ้าอาคาดาบราดาอาคาดาบราอาคาอาบา
อาบาคา
คาดา
คารา
ดาบ้า
บ้า
บ้าอาบาคาราบ้า
เว้ยเอาพูดก็ไม่ถูกอีก
ตึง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 
วงอะไร
บาไวโก้
ทำไมต้องแย่งตอบกันตลอดเลยวะ
이러다 미쳐 내가 여리여리 착하단 그런 내가 너 때문에 돌아 내가 독한 나로 변한 내가
โอ้ยหัวไม่ไป หัวมันไม่ไปอะ หัวมันไม่ไปเว้ยเขาทำยังไงอะ
ตั้งงานดาดาโก
เออต้องต้อง
โก
เอามา
เพลงที่สี่เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเมื่อกี้ใครได้คะแนนนะ
ไม่รู้จะให้คะแนนใคร
ยังศูนย์อยู่
คนละครึ่งไง
คนละครึ่งเพลงต่อไป
เพลงต่อไป อ๋อ
Super Junior ค่ะ sorry sorry ค่ะ
โอเคโอเค
Sorry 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 sorry
เพลงนี้น้องพิกเล็ตได้ไปนะครับ
ไม่รู้ ไม่รู้จักได้หรอสาม
ง่ายกว่าเยอะ
สองหนึ่ง
เอฟ เอ็กซ์ Electric Shock
Electric Electric shock Electric Electric shock.
เพลงได้ไปสามคะแนนครึ่ง
ต่อให้
ต่อไปเพลงสุดท้าย
อ๋อให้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 
twenty-one
ให้ให้ให้
ชื่อเพลงอะไรวะเนกาเชงชาลากา
อะไรกะ
ถ้าพี่เล็รู้พี่เล็ตอบก็จะได้ครึ่งคะแนน
I am อะไรนะอะไร
ห้า
best
อะไรหรอ I am the best
I am the best I am
สาม
จำชื่อเพลงไม่ได้อะ
อะไรวะ
ปกติเรียกชื่อเพลงนี้ว่า
I am ในกระเชงชาลกา
เนกาเชงชาลากา
ชื่อเพลงว่าอะไรอ่ะ
I am the best.
เฮ้ย
ก็หนูพูดแล้วไงก็หนูพูดแล้วไง อ่าให้พี่แจงเอาไปเลยเอาไปเลยพี่สักหนึ่งคะแนนก็พอเออ
ขอมั่งดิ
ต่อไปตากล้องวางกล้อง
ตากล้องคะ
ได้ครับ
วาง
เอ๊ เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะวันนี้
ยังเพื่อเพิ่มความยากเข้าไปอีก
ยาก
เราก็เลยมีตัวแทนของหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านป๊อปค่ะ
พี่มาตบมือ
พี่บูมนะคะ เดี๋ยวพี่บูมจะเป็นคนเต้นท่าเต้นของเพลงนั้นๆแล้วให้พวกเราทำ
แล้วมีเพลงป่ะตอนเต้นไม่มี
ไม่มี
โอ้โห
เพลงแรก
พี่บูมพี่บูม เฮ้ยหนูเหมือนจะรู้เว้ย
keyword มาแล้ว keyword มาแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหนูดูไม่ได้
ไม่นะพี่
เพลงนี้ไม่ได้อะพี่บูมหยุด ไม่ไหวแล้วพี่บูมทำลายภาพลักษณ์ที่หนูคิดว่าพี่เป็นคนเรียบร้อย
รู้ยัง
เพลงอะไรครับ
ไม่ได้ดูท่าเลย
เหมือน
เหมือนเลยเหรอ
ท่อนฮุกออกแล้วนะ
ไม่ต้องร้องจะร้องไห้เหรอ ร้องไห้จ้ะเอาใหม่ขออีกรอบค่ะ อันนี้คือฝึกมาเหรอหรือไง
อะไรวะ
นี่ท่าฮุกออกแล้ว ฮุกแล้วเหรองั้นขอลองก่อน
อะไรวะ
มันต้องเป็นเพลงที่เซ็กซี่ป่ะวะ
อ๋อ
เออ
อ๋อรู้แล้ว
ทำไมทำไมนุนเดชนุนเดช
ไม่ใช่เว้ย
ไอ้นี่
Nobody nobody but you ปะ
Keyword เพลงมันจะเป็นท่านี้ครับ
คิดว่า ไม่ใช่เหรอ พี่หน่อยรู้ค่ะ อะไรวะ
อ๋อมันอาจจะเป็นอย่างนี้เปล่า
เดี๋ยวนะ
อย่างนี้เปล่า
เออเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
พี่บูม
เอาอย่างแบบอย่างนี้
ท่านี้อาจจะรู้ก็ได้นะเออ
แล้วถ้าข้างหน้า
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ลองดิ พี่บูมท่านี้อาจจะรู้
นี่นี่นี่
พี่
โอ้โห
โอ้สงสารอ่ะขอตอบได้ปะ มิสเอ
เพลง
เอ่อเพลง Let's
เออ
Girl ป่ะ
ถูกต้อง
ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงเมื่อกี้ใครได้คะแนนครับ
แจม
พี่เจม
โอ้แล้วหนูเป็นคนบอกอ่ะว่าวงอะไร
แต่เมื่อกี้เราพูดชื่อเพลงนะ
แต่หนูบอกว่าวงอะไร
เพลงต่อไป
Again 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 ทู พี เอ็ม ค่ะ
Again and again and again 너에게 자꾸 돌아가.
เลื่อนท่านะ
อ่ะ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 
ยาก
ท่ามันออกไปแล้วท่ามันออกไปแล้ว
ของพี่ทันเนี้ย
เออเออ
ไม่ มันไม่ต้
หมีปะ
ใช่แต่ทู
มี
เอ็น วันไงเขาก็เลยทำท่าอย่างเงี้ย
ทเวนตี้วันมี
ทู เอ็น วัน ตอบตอบตอบ
แต่มันเป็นอย่างงี้
ของ ทเวนตี้วัน เพลง
พี่ว่าพี่เกดรู้
ไม่รู้
อ่ะตอบสิตอบตอบ
ไม่เอา
เดี๋ยวหาว่าแย่ง
Fire
ถูก
ถูกต้อง
ได้ไปคนละครึ่งได้ไปคนละครึ่ง
อันนี้คือทำงานเป็นทีม
You better ring the alarm.
โอ้โหตายละ
เพลงถ้า keyword
Touch my body
โอ้โห
โอ้โห ตอบได้ยังไงครับ
ไหนจริงๆมันต้องเต้นยังไงไหนลองเลย
แล้วก็อ่าเห็นไหม
Touch my body, body, touch my body.
เพลงสุดท้ายจะอภินันทนาการโดยพี่เหมียว เอ้ยเอ้ยเหมือนจะรู้ เหมือนจะรู้แต่อยากให้เต้นอยู่
โอเคค่ะ จบความตื่นตาตื่นใจกันไปแล้ว <laughs> จริงๆแล้วแบบพวกเราแบบชอบเกิร์ลกรุ๊ปกันมากๆ ถ้าเป็นแบบบอยแบนด์ก็แบบมีบ้างแต่ว่าแบบไม่ค่อยได้ตามส่วนใหญ่พวกเราชอบผู้หญิงสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแน่ๆเลยที่ชอบเลยก็คือ
ใช่ เออ
Girls' Generation นะคะ เพราะว่าฉันเป็นโซนค่ะ ก็
ถ้าเป็นวงผู้ชายก็จะดงบังชิงกีอะไรอย่างงี้
ดงบาชิงกี อะไรอย่างงี้
ก็คือชอบมาก ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาดู เอ็ม วี กันบ้างนะกับแบบวงเก่าๆที่เราดูอะ
เพลงที่เราแบบชอบที่สุดเลยก็คือ The Boys
ของ Girls' Generation The Boys อยากจะเข้าอยากจะฟังเพลงแล้วไม่อยากฟัง
Girls' Generation
intro เจสสิก้าเจสสิก้า
จีจี
But bring the boys out Girls' Generation make you feel the heat Let's get a good shoe Okay But bring the boys out
ชอบมากอะคือแบบเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากที่สุดของ
มามามา
Girls' Generation เลย
เราลองมาดูเพลงต่อไปนะฮะว่ามันมีอะไรอีกบ้าง
เพลงนี้ก็น่ารัก
오빠 오빠 up me up me down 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 down
말하고 싶어
어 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 나를 사랑해 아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  말이 말이 해 나 끝지 마요
เอากำลังท่อนหนูเลย
อ่ะ
Tell me boy boy นั่นน่ะอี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 อา
อุ้ยอันนี้คือเลิศ
อันนี้คือเขาเห็นมาจาก เออเนี่ยแต่อยากให้เป็นเพลงนะทำไมไม่เต้นนะพี่บูม
ชอบอ่ะ ชอบเพลงนามากเลิศ
ฉันพุทธ
여기 나는 꾸녀 하지마 다른 너 차라리 다른 사람 많아 우우우우우 우우우우
สุด
내게 나
แล้วรู้ปะคืออะไร เขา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 เห็น
ฮะ
เอ็ม วี เนโกะ จัมพ์เว้ย
บ้า บ้าเหรอ
เขาใส่เขาใส่ชุดบาสอะแบบพี่อะแล้วใส่มงกุฎเล็กๆเหมือนเนโกะ
ส่วนนี้นะคะก็คือเพลงสุดท้ายนะคะ ที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ทุกคนน้องๆที่ไม่ได้เกิดยุค เก้าสิบ อาจจะไม่รู้จักแต่นี่คือบอยแบนด์อันดับหนึ่งของเกาหลีดงบังชินกินั่นเองนะคะ เพลงแรกที่ทำให้พวกเขาเนี่ยโด่งดังมากก็คือ Rising Sun นะคะ
ลองแค่นั้น หนูลองได้นะ
แบบอยากให้เด็กๆรุ่นนี้ได้รู้จักแบบรู้จักดงบังชินกิเพราะมันดีมาก ใจละลาย
너는 설마 가슴 남자는 거짓말 이노세
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเต้น
นี่ท่านี้ท่านี้
พิกเล็ต
พี่เต้นหนูเหนื่อยเตอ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 
เปล่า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 
ก็คือแบบวันนี้นะคะก็เป็นการแบบ complete ติ่งของเรานะคะ เพราะว่าแบบก็คือชอบมากๆนะคะแล้วก็ได้แบบมาดูสมัยก่อนที่เราแบบมีความสุขอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใครเพื่อนๆชอบวงไหนนะคะ เป็นเมนใครสมัยนั้นนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาคุยได้นะคะ หรือว่าใครเป็นโซวอนเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมมาคุยกับแจมได้นะคะ
แล้ววันนี้นะคะเกมที่เราเล่นไปนะคะ เอาจริงๆเราก็คงไม่ต้องนับคะแนนหรอกก็ถือว่าเออเป็นการแบบว่าทบทวนเล่นสนุกสนานอะไรอย่างงี้
เล่นสนุกสนุก
แล้วก็ได้เห็นพี่บูมมาเต้นนะคะ พวกเรารู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นพี่บูมลุกขึ้นมาเต้น
ใช่ แล้วก็ แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็น่าจะชื่นชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าคะแนนโหวตดีเนี่ยเดี๋ยวเราก็
อาจ
จะเรียกพี่บูมมาเต้นอีกนะคะ
ใช่เราอาจจะมีเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่แต่พี่ได้ชนะนะคะ
โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ Piglet and Twins ค่ะ ไปแล้วค่ะ อันยอง
ยัง
อันนี้อะไรขอขอใหม่ได้ไหมขออีกรอบนึง
เต้นอีกรอบหรือว่าดู
ใช่เต้นอีกรอบ อยากดูพี่บูเต้นนะมีเสน่ห์
เฮ้ยนางเป๊ะนะ เห็นไหมนางเต้นเป๊ะ